กลับสวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila นะครับกับเกม New MiniBattle วันนี้เราจะมาเล่น ด่าน เฮ้ยทำไมใส่ไอ้นี่ไม่ได้ โอเคนะครับผมด่านวังหิมะบนสวรรค์นะครับวันนี้อยู่กับหัวกิ้วนะครับผมแล้วก็ อยู่กับ ใครอีกอ่าจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้เล่นกับสลางไปแล้วนะครับ อันนี้พลังสองล้านนะครับผมเจ้าหน้าที่ของกิลเซิร์ฟหนึ่งเนาะ อ๋อพอจะจำเขาได้แล้วครับคนนี้แต่จำชื่อเขาไม่ได้ แล้วก็คนนี้พิการนะครับหัวกิวเนาะพลังอ่าล้านเก้านะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะครับเมืองหิมะ มันมีคนบอกว่าด่านที่สิบเอ็ด สิบสองตอนนี้ไอเครื่องประดับมันออกนะครับเครื่องประดับอะไรสักอย่างเครื่องประดับมังกรเครื่องประดับอะไรปะ ตอนนี้ต้องยิงตัวชายนะครับแล้วก็ยิงตัวหญิงเอ้ยเรายิงตัวชายแต่ตัวหญิงมันลดไปด้วยอ๋อก็คือว่าถ้ายิงตัวตัวชาย ยิงตัวตัวชายเสร็จ ถ้ายิงตัวตัวชายและตัวผู้หญิงมันลดแล้วค่อยฆ่าตัวผู้หญิงปะ ยังงงๆอยู่นะ อ่ะโอเคนะครับเรายิงเบาอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็ตายแน่นอนไม่ต้องห่วง อยากจะตายอยู่พอดีเลยตอนนี้ ผมไม่สามารถสอนได้นะฮะตอนนี้ผมเล่นไม่เป็นเลยอ่ะมันเลยแบบ งงๆหน่อยอ่ะนะ เพิ่งจะเคยลงนะฮะ ใครที่ไม่ได้ดูไปย้อนดูคลิปข้างหลังได้นะครับการลงเหมืองฟ้าเนาะมีบ้านเซนก็มีนะครับ แล้วก็ป้อมปราการออกอะไรก็มีนะฮะที่ลงไปแล้วนะฮะอันนี้เป็นด่านที่สิบสองมั้งครับเป็นด่านหิมะ หิมะสวรรค์ปะ เฮ้ยตัวผู้หญิงตายไปแล้วครับ อันนี้เดาๆเอานะครับผมก็ยิงตามเขาไป มันให้ยิงตัวผู้ชายก่อนแล้วก็ เสร็จแล้วก็ยิงตัวผู้ชายไปจนตัวผู้หญิงตายเหรอนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับกลไกด่านนี้เอ้าชนะเฉยแล้วไม่มีดาบด้วย ถ้าเอาปืนนรกมามัน มันไม่มีไม่มีต่อแล้วเหรอเนี่ย โอ้แจ๋วครับผมต้องขอบคุณกับหัวกิ้วนะฮะที่มาแบกกันเนาะอยู่เซิร์ฟนี้รับรองว่าก็แบกกันได้นะครับผมนะ มีอะไรก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมก็จะพยายามรีวิวไปให้เพื่อนๆได้เห็นได้ชมกันเนาะ โอเคนะครับผมก็ ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องก่อนมีอะไรบ้าง อ๋อก็เหมือนเดิมนะฮะได้ ของต่างๆเหมือนเดิม นี่ อันนี้โอ้โห ดินแดนเหรอ แจ๋วเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมเนาะด่านนี้ยังไม่เคยลงอ่ะดินแดนแห่งความมืดโอ้โหแล้วด่านสุดท้ายอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ ก็นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมนะครับผมก็จะมาทำคลิปให้เนาะบ๊ายบายนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ